ทางมืด ทางมืด
ไหน เรียวอยู่ไหนเนี่ย
ใต้ดิน
อ้าวใต้ดินเหรอเดี๋ยวลงไปฮะ
โอ้โห ทางนี้ไม่ไหวจริง เกียรติกาเวล
เอาไม้มาดิ
อ้อย โอ้ตัวอะไรตืบ เราก็มาถึง โอ้ยและแอร์เพียบ เฮ้ย น่ากลัว เสร็จ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ในนี้ นึกว่าจะน่ากลัวแท้ก็ไม่มีอะไรเลย แต่แร่เยอะมากอะ ขุดแร่ไปดีกว่า โอเคนะครับ ไอรอนเสร็จแล้วเจอโคอีก ขุดจนจะบ้าตายแล้วเนี่ย ขุดเพียบ
ครับตอนนี้เราพร้อมลุยเหมืองแล้วครับไป ถังขยะเราเท่ว่ะเหี้ยแล้วเนี่ย
อะไรเหรอ โอเค โคเพียบเลย
ไหนครับ
แหมได้โคต้อง15 16อันแล้วเนี่ย
เดียวอยู่ไหนอะ เดียวอยู่ไหน อ๋อเจอเดียวแล้วเห็นยิกยิกแล้ว
โอเค นี่ก็เจอโคอีกแล้ว โค นี่ต้องเป็นทำโคแน่แต่โค ท่านผู้ชมคงจะเห็นว่ามันมีโคเยอะมาก
นะครับ ลองกูมั่งสิครับ
เต็มผนังเลย
เจอแล้วครับ What's up guys?
โอเคแล้วครับโค ครบแล้ว แล้วเราก็ไปลุยถ้ำต่อครั้งนี้ โอ้มืด
เอามันไปตรงนี้ต่อ ตรงนี้ยังต่ออยู่เลย
โคอีกแล้วโค
ไหน
ไอรอน เสียงโครงกระดูกด้วย
โค
ได้ยินเสียงอะไรกระทบกันได้ยินเสียงกลับนะครับกลับ แรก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 ได้ยินเสียงคนเกาหัว โหได้ยินเสียง
มีคน นอนกรนด้วยครับ
คนนอนกลนนอนกลน
นอนกรนไม่ดีนะครับ
สงสัยกำลังหลับสบายเลยกำลังฝันหวาน สงสัยเขากำลังฝันหวานกันอยู่ ปลุกเขาดีกว่ากำลังฝันหวานอยู่พอดีเลยต้องไปปลุก โอ้ย จะมาชึดๆแถวนี้ อาก
เอาผมรีบเก็บให้แล้วครับ
โอเคเว้ย โห
ทำเตียงนอน save ไว้ดิ
โอ้
ทำเตียงนอนไว้ทำ แบบเราทำไปได้จุดหนึ่งแล้วทำ save ไว้ แบบห้องนอนอ่ะ
เหรอ ดีเหรอ
ก็ดีนี่ จะได้ไม่ต้องนี่ พอกลับถึงบ้านก็นอนใหม่ก็จะกลับไป save ที่บ้านอะไรอย่างงี้
อ๋อก็ดีเหมือนกัน
ก็ดีอย่างหนึ่ง เอาวะล่ะ
ก็ได้นะ
แต่ต้องทำแบบเราแน่ใจเลยว่าไม่มีซอมบี้เกิดตรงนั้น
คือซอมบี้มันเกิดทุกที่ที่มันมีความมืด ของคืนมา
ก็คือต้องหาที่ดีๆก่อนหาทำเลดีๆก่อน
เอาของคืนมาก่อน
แบบใกล้ๆแบบเราไม่หลงอ่ะเดี๋ยวไปอย่างนั้นนะ
ของคืนมาก่อน
เอาไปกลางๆเนี่ยอยู่ไหนวะ เราอยู่ทางไหน ไม่นะเราหลงแล้ว
นี่
นี่จะ
เดินตามแสงสว่างไป
ต้องเดินไปทางสว่าง
อ้าว
กำโทษทีจะขุดเห็นมันบัง
ทำเลตรงนี้ดีดีเนี่ยตรงเนี้ย ทำเลดีมากเลยตรงเนี้ยเห็นไหมโอ้โหทำเลดีดีเหมาะที่จะสร้างฐาน
เหนือตรงไหน
ตรงนี้ไง ไม่ดีเหรอ
แล้วนี่ขอดูกัน
นี่ก็ไปแค่ทาง
เออก็ดีก็ดีอย่างนี้ โล่งดี มาขยายเลย ขยายเป็นห้องสี่เหลี่ยมอ่ะ
ไม่นะขอ pickaxe คืน
อ้าวลืมโทษที
เอาเหล็กมาเดี๋ยวไปเผาให้เดี๋ยวไปเผานายคุณไปแล้วกันเอาเหล็กมา
อ่ะ
เอา iron มาเดี๋ยวไปเผาให้
iron อันนี้โก
เอาหมดเลย
iron
โอเคไปเผาให้นะ พร้อม pickaxe มาให้ด้วย
มาเดี๋ยวเราเคลียร์ให้
ทำกล่อง craft สักอันหนึ่งข้างล่าง
เออทำก็บอกให้ทำ craft table อ่ะสักอัน เย้ iron
ขุดเลย
iron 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 เย้ iron
ไก่เลวอ่ะ
iron
ไก่เลว ไปเผา iron ก่อนนะ โอเค จากนั้นก็ไป ทำกล่อง craft สักอันหนึ่งแล้วกัน เอาไม้มาอีก แล้วก็ เอาไอ้นี่มาด้วย cobblestone ทำกล่อง craft อันหนึ่ง เอา chest ด้วยดีกว่า ของใน chest มาให้หมด loot all
ตอนนี้ใกล้พังแล้วครับ ที่ขุด
ก็จะจบแล้วนะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดเราหาสมบัติของ The Lost Creator ได้คือจบนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังหาสมบัติไม่ได้นะครับ แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆก็จะหาได้ โอเคนะครับ หาของได้เยอะแยะมากมาย ใครต้องการอะไรก็มาหยิบไปได้เลย โอเคนะครับ ไปสร้างฐานทัพข้างล่าง ขอไม้เพิ่มหน่อยแล้วกัน ไม่มีไม้เหรอไม้
ทิ้ง ไปเยอะเลย
ขอไม้เพิ่ม
อะไรนะเกิดอะไรขึ้น
ไม้ ไม้เหรอไม้ ไม้หมดแล้ว
ตัดเลย
โอ้ ไม้
เรามีเยอะเหรอต้นไม้โลกอ่ะ ยังไม่เอาต้นไม้ใหญ่ก็ได้เอาต้นไม้ข้างๆก็ได้
รอก่อนนายเสร็จยังเนี่ย
ต้นไม้เล็กก่อนอยากให้เห็นต้นไม้แบบโคตรยักษ์อ่ะ
ปรับปรุงเสร็จยัง เร็วรีบสร้างเป็นห้องดิ
ต้นไม้ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
รีบสร้างเป็นห้องดิ เร็วดีอาลี
แป๊บนึงกำลัง
ขุดอะไรอยู่อ่ะ
ขุดอยู่ กำลังเคลียร์ทางให้มัน
รีบสร้างเป็นห้องดิ